นี้มาดูตัวอิ่วก้วยกันนะคะ อิ่วก้วยแม่นันก็จะส่งไปให้แบบฟรีซแล้วเหมือนกันนะคะ หลักการเดียวกับโซเกียวก็คือ พอได้รับสินค้าแล้วเข้าฟรีซก่อนที่เราจะนำมาทอดในตอนเช้าหรือตอนไหนก็แล้วแต่นะคะนำออกจากฟรีซมาคลายความเย็นในช่องธรรมดา นะคะ ข้ามคืนไว้ แล้วเช้าเนี่ยเรานำออกมาแกะแล้วทอดได้เลยนะคะ หรือถ้าเราจะทอดเลยเนี่ยนำออกจากฟรีซมาไว้อุณหภูมิข้างนอกเนี่ยแป๊บเดียวเองค่ะเขาก็จะนิ่มแล้วนะคะ ทีนี้ พอนำออกจากช่องธรรมดาแล้วนะคะ อันนี้คือแม่นัน ละลายข้ามคืนในช่องธรรมดา ทันทีที่เรานำออกมาเราต้องการทอดแล้วนะ เราไม่คาไว้ในถุงนะคะ เพราะว่าแป้งอิ่วก้วยเนี่ยเขาจะนิ่มเร็ว เรารีบเห็นไหมคะแป๊บเดียวเอง เรารีบนำออกจากถุง นะคะ มาวางในภาชนะ เตรียมวางในภาชนะเลยนะคะ อย่าคาในถุงนะคะ เพราะว่าอย่างที่แม่นันบอกอะค่ะ แป้งเขาเริ่มนิ่มเนี่ย นิ่มแล้ว ถ้าเขานิ่มเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาติดถุงแล้วจะนำออกลำบากนะคะ รีบนำออกมาเลย แต่มีวิธีแก้นิดนึงกรณีท่านใดที่เผลอลืมนำออกจากถุง แล้วมันนิ่มจนติดตัวถุงหมดเลยอะค่ะ นำออกจากถุงไม่ได้ นำเข้าฟรีซเหมือนเดิม นำเข้าฟรีซเหมือนเดิม ให้เขาแข็งตัว เหมือนเดิมก่อน แล้วค่อยนำออกมานะคะ หน้าตาก็จะไม่สวยเหมือนเดิม แต่ว่าเขายังอร่อยเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็ นำวางเลยค่ะ แค่แตะขอบเขา นิ่มนิดนึงก็ใส่ได้แล้ว ไม่ต้องรอจนนิ่มเลยนะคะ โอเค ตั้งไฟเท่าเดิม 180 15 นาที โอเคค่ะ โอเคค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอิ่วก้วยกันนะคะ โอเค ปึ๊บ โอ้ ว้าว อิ่วก้วย อิ่วก้วย เดี๋ยวต้องดูอีกด้านหนึ่ง โอเคไหม ก็โอเคนะ สีบางชิ้นเนี่ย อาจจะดูเหมือนสีเข้ม อาจเป็นเพราะไฟ ลงไม่เท่ากันนะคะ พอกลับด้านมาเนี่ยจะออกลักษณะนี้ แต่ต้องดูเนื้อในด้วยว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ดู ตัวแป้งด้านในด้วยว่าเป็นยังไง รูปอยู่ โอเค เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวแม่นันจะ ลองผ่าดูข้างในก่อนนะคะ โดยยังไม่กลับด้านนะคะ ดูว่าเนื้อในเขาสุกไหม ถ้าสุก เราไม่ต้องกลับ แต่ถ้ายังไม่สุก นะคะ แม่นันจะกลับนะคะ เดี๋ยวลองหั่นดู ร้อนนะต้องระวังนิดนึง เขาจะยังไม่กรอบทีเดียวนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งออกจากหม้อทอดใหม่ๆ เดี๋ยวจะให้ดูใหม่ๆ เป็นไงคะ สุกไหม สุกนะ สุก แป้งสุก แป้งใช้ได้ ต้องทานดู เพราะแป้งเราบางมาก แป้งเราไม่มีชั้น เป็นแป้งชั้นเดียว แล้วก็บางมากๆเลย สุกค่ะ ค่ะ เมื่อครู่นี้ แม่นันลองชิมดูกับสามีชิมดูแล้วนะคะ อร่อยนะคะ ถือว่าแป้งเนี่ย เขาก็สุกทั่วกันนะคะ ทีนี้ตัวอิ่วก้วยต้องบอกนิดนึงว่าเขาไม่ได้กรอบแบบเหมือนโซเกียวนะคะ ลักษณะของอิ่วก้วยก็คือนำจากความร้อนนำจากกระทะขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย เขาจะคงความกรอบ สักครู่หนึ่ง นะคะ จากนั้นเขาก็จะคลาย ตัวแป้งก็จะนุ่มลงเล็กน้อยนะคะ เขาจะไม่กรอบตลอดเหมือนโซเกียว แต่ตอนนี้ 180 15 นาที เนื้อแป้งข้างในสุกผ่านค่ะนะคะ ถือว่าผ่าน ส่วนใครจะลองที่ 15 นาที 16 นาทีก็ได้ ลองดูนะคะ เพราะว่าเตาเราหม้อเราปรับได้อยู่แล้ว แต่ของแม่นันเนี่ย 180 แม่นันโอเคละ ความ สี ความเข้ม อาจจะเป็นเพราะว่า ผ่านกระบวนการอบมาหลายอย่าง พอมาสุดท้ายที่อิ่วก้วยเนี่ย ความร้อนอาจจะแรงขึ้นก็เป็นไปได้นะคะ ลองดูค่ะนะคะ ไฟ 180 แล้วก็ใช้เวลา 15 นาทีค่ะ เรามาจัดลงภาชนะกันเลยค่ะ สีจะไม่ทั่วกันนะคะ เวลาใช้หม้อพวกนี้ค่ะ สีจะ drop จากการทอดน้ำมัน นิดหนึ่ง โอเค นะคะ เสร็จอิ่วก้วยละ เพราะฉะนั้นตอนนี้ 4 เมนู ครบแล้วนะคะ ก็คือทุกเมนูเนี่ย สามารถ ทุกเมนูสามารถใช้ไฟ เท่ากันได้หมดเลย ทุกเมนูใช้ไฟได้เท่ากันหมดเลยนะ